สวัสดีครับพบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับลุงเสกจะมาแปลงเครื่องเล่นบลูทูธหกโวลต์สิบสองโวลต์ให้เป็นสามโวลต์นะครับสามารถที่จะใช้ถ่านชาร์จรุ่นนี้ได้นะครับหรือจะเป็น ชาร์จแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถใช้ไฟแบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับรุ่นนี้ถ้าใครมีรุ่นนี้นะจะรู้ดีว่าเขาใช้ไฟ หกโวลต์สิบสองโวลต์นะครับอ่าอย่างเช่นใช้คู่กับอะแดปเตอร์ใช้คู่กับ switching แต่ว่าเราจะไม่เอาเนาะ no ไม่เอาเลยนะครับตัดทิ้งนะครับใครที่มีแบบนี้ อ่าอยากจะทำลำโพงบลูทูธแบบพกพานะครับแต่ก่อนอื่นตัวนี้นะครับอธิบายนะน่าจะรู้ดีเนาะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีแหล่งจ่ายเสียงสามเส้นนะไม่มีที่ต่อลำโพงออกมาแล้วก็เสียงออกมาได้เลยเนาะต้องเป็นแหล่งจ่าย เสียงไปหาขยายนะครับอันนี้ลำโพงผมเอามาวางไว้เฉยๆนะแต่ว่าประเด็นพูดถึงคือว่าตัวนี้จะใช้ไฟ สามโวลต์นะครับจะใช้ถ่านชาร์จหนึ่งก้อนหรือสองก้อนนะครับแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับทำยังไงนะครับอ่ะ คลิกมาด้านหลังนะครับ เราจะเจอตรงนี้เนาะอ่านะครับตรงนี้ มองเห็นกันหรือเปล่านะครับอ่าคำว่า วี ซี ซี ตรงนี้นะครับ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี เนาะ วี ซี ซี นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรงนี้นะครับก็คือจะมีไอตัวเดือยดำๆตัวนี้นะครับเดือยดำๆตัวนี้นะครับนี่ นะครับเดือยดำๆตัวนี้ก็คือตรงนี้นะครับขานี้เนาะตัวนี้นะครับมาหา วี ซี ซี ก็คือให้เรานะครับเตรียมสายไฟเส้นเดียวนะครับสามารถใช้ไฟสามโวลต์ได้เลยนะครับอ่ะทำยังไงนะครับ ลุงเสกก็มีสายไฟนะครับประมาณนี้นะครับอ่าสายไฟลุงเสกจะยาวหน่อยนะของเพื่อนๆก็ ไปอ่า ตัดให้มันสั้นก็ได้เนาะแต่ว่าลุงเสกไม่ตัดนะครับ นะลุงเสกไม่ตัดนะครับ เพราะว่าอันนี้ลุงเสกเอามาสาธิตให้ดูนะครับใช้งานได้จริงๆนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปทำการบัดกรีนะครับลุงเสกจะเสียบให้ดูนะว่าเนี่ยพอเราเสียบไฟตัวนี้เข้าไปนะครับใช้งานไม่ได้นะครับอ่ะ ใช้งานไม่ได้เนาะนะครับใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้ใช้งานไม่ได้เลยเนาะนี่นี่นะครับเสียบไปแล้วใช้งานไม่ได้นะ นี่ไม่มีไฟขึ้นนะเสียบไปนะครับ ไม่มีไฟขึ้นทีนี้ เราก็ไปบัดกรีนะครับมาบัดกรีกันเลยนะครับดูนะครับ ถ้าใครไม่กล้าทำก็ดูก่อนนะครับนะเราก็บัดกรีมันเลยนะครับอ่า ครับ วี ซี ซี นะครับตรงนี้ นี่นะครับ นะครับบัดกรีไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ สายไฟอาจจะยาวหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับคือเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ เอาไปต่อยอดเนาะไปตีตู้ลำโพงแล้วก็ซื้อแอมจิ๋วมาใส่นะครับสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับประมาณนี้อ่ะโฟกัสกล้องใกล้ๆนะครับนี่นะครับ นะครับ ให้ดูเนาะ นี่ ครับแล้วก็ตัวนี้ วี ซี ซี ก็วิ่งมาหาขานี้ขาแรกเนาะอ่านะครับเรียบร้อยทีนี้นะครับอย่างที่ลุงเสกบอกนะครับว่า ไอ้บลูทูธตัวเนี้ยเราใช้ไฟหกโวลต์สิบสองโวลต์ไม่สามารถใช้ไฟอ่าสามโวลต์ได้แต่เราแปลงให้เป็นสามโวลต์ได้แล้วนะครับคือสายไฟเส้นเดียวนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเสียบกันเลยนะครับอ่ะ โฟกัสกล้องออกไปนิดนึงนะครับอ่ะนะครับ เสียบเข้าไปนะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าได้ยินเสียงลมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะครับ เขาก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เนาะเดี๋ยวลุงเสกจะขอถอดตรงนี้ออกนะครับ ประกบให้ดูกันแล้วกันนะครับ อ่าเห็นไหมพอลุงเสกเอาตัวนี้ออกก็ดับเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาใช้ตัวนี้ ครับถ่านหนึ่งก้อนนะครับว่าไฟจะขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่าเห็นไหมครับขึ้นแล้วนะครับนี่ให้ดูที่หน้าจอเนาะ นะครับโอเคนะครับ โอเคใช้งานได้นะครับนี่เห็นไหมครับถามว่าเสียงออกไหมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าพอเราใช้ไฟสามโวลต์แล้วจะมีเสียงออกไหมจะขับเสียงออกไหมแต่ขอบอกว่าตัวนี้เขาใช้ ตัวแหล่งจ่ายเสียงคือวิ่งไปหาขยายเนาะนะครับ ก่อนอื่นก็ ตัวนี้กันแล้วกันนะลุงเสกขอใช้ ถ่านชาร์จอีกลูกหนึ่งกันแล้วกันนะครับ ครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลุงเสกขอใช้ถ่าน ชาร์จตัวนี้กันแล้วกันนะ นี่นะครับ ลุงเสกขอใช้ถ่านชาร์จนี้นะครับหาซื้อได้ง่ายๆนะครับตามร้านค้าออนไลน์นะครับ มีขายทั่วไปเนาะ ไม่แพงนะครับ นะครับไม่แพง อ่านะครับไฟขึ้นแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับไฟขึ้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับติดธุระ อ่าเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมีธุระนะครับเราก็มาต่อกันเลยเนาะนี่นะครับก็ นี่นะครับ นี่นะครับเราให้ดูอีกทีเนาะ ที่ลุงเสก เอ่อทำนี่นะครับ ให้ดูใกล้นะครับ อ่ะนะครับ ลักษณะนี้ นะครับไม่มีอะไรมากมายเนาะเราก็ตัวนี้ใช้ถ่านชาร์จนะเราก็มาเสียบอีกทีนะเมื่อกี้ว่าใจนี่นะครับพอดีติดธุระ นี่นะครับพอเราเสียบเข้าไปโชะเข้าไปอ่ะติดทีนี้เรามาฟังเสียงนะครับ นี่นะครับเรามาฟังเสียง นี่เห็นไหมบลูทูธทำงานปกตินะครับ เดี๋ยว อ่าเห็นไหม ใช้งานได้เนาะเดี๋ยวลอง ทดสอบดูเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ลดเสียงได้เนาะนี้เดี๋ยวไปฟังวิทยุ นี่เห็นไหม นะครับ